2 เคล็ดลับขจัดความกลัวในหัวของตัวเองเมื่อคุณกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจ ผมเองเคยเป็นนะครับในช่วงที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจช่วงนั้นก็รู้สึกไม่มั่นใจว้าวุ่นใจ แล้วก็รู้สึกแบบทำหรือไม่ทำดีเก้ๆกังๆเฮ้ยทำแล้วมันจะสำเร็จไหมเนี่ยถ้าคุณกำลังเป็นแบบผมนะครับคุณโชคดีแล้วที่ได้ฟังคลิปนี้ ผมมี 2 เคล็ดลับที่จะขจัดความกลัวในหัวของคุณ อย่างแรกนะครับก็คือแทนที่ความกลัวด้วยความปรารถนา คนเรานะครับเมื่อรู้สึกกลัวรู้สึกกังวล รู้สึกว้าวุ่นใจไม่มั่นใจเนี่ยมันก็จะดึงดูดสถานการณ์ แล้วก็ดึงดูดพลังงานในเลเวลนั้นๆเข้ามาเนี่ยเป็นสัจธรรมของกฎแรงดึงดูดนะครับมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าสำเร็จยาก แล้วทำเนี่ยโอเค คุณอาจจะสำเร็จได้แต่ว่าเหนื่อย เพราะฉะนั้นคุณจงคิดถึงแต่ feeling ความสำเร็จนะครับรู้สึกว่าฉันได้มันมาแล้ว act like a successful people ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็คุณจะสนุกมากขึ้น แล้วคุณก็จะมั่นใจมากขึ้นในการลงมือทำธุรกิจ ข้อ 2 คิดซะว่ามันเป็นการ test เอดิสันนะครับผลิตหลอดไฟเขาทดลองเป็นหมื่นกว่าครั้ง แต่เขาสำเร็จแค่ครั้งเดียว แล้วเขาก็ไม่ได้ตีค่าหมื่นกว่าครั้งนั้นว่ามันเป็นความล้มเหลว แต่เขาบอกว่ามันแค่การทดลองที่ไม่ work เพราะฉะนั้นนะครับคุณก็เองก็เหมือนกัน ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ผลอย่างที่คุณต้องการ มันก็แค่การทดลองนะครับ ให้คุณลองเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แล้วคิดซะว่านี่คือการ test ไม่ได้ก็แค่ทดลองใหม่ แบบนี้คุณจะสนุกนะครับอย่าไปตีค่ามันเป็นความล้มเหลว แล้วคุณจะทำมันได้อย่างยั่งยืนทำมันได้อย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้จริงๆครับผมอยากจะฝากไว้นะครับ2ข้อคิดนี้แล้วก็จงรู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกมีความสุขในการทำธุรกิจ แค่นี้แหละครับ คุณก็จะสำเร็จได้เร็วง่ายครับ ผมวู้ดดี้ วุฒิเมธสวัสดีครับ